ไหนแล้วเราจะทักทายว่าอะไร
สวัสดีสวัสดีคุณพ่อ
โอ้ยสวยสดงดงาม
สดสดครับผม
นะอื้อหืองามงดงาม
เสื้อชมพูมีความรักฮะ
เออ
แซวเอง
เอ้ยรักพี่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 
รักทุกๆคนครับใช่ รักบริษัทด้วยครับ
เออรักบริษัทด้วยเห็นไหมนี่คนน่ารักจะมีลักษณะเป็นแบบนี้คืออะไรรู้ป่ะใส่แว่น
อ๋อ
ใส่แว่น
นี่คนใส่แว่นใช่ไหม
แล้วก็คือดวงผมกับชอบบังเอิญเจอกันในห้องน้ำด้วยฮะ
เออนะนี่
เราเจอแล้วอยากออกเลยหาย
เนี่ยเห็นไหม แล้ว
ปิดทิ้ง
ก็จะมีความขาวๆอยู่ตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าเราโปะแป้งเยอะไปหน่อยครับ
เนี่ย ม อง <laughs> มองแล้วจะเห็นว่าเราคือฝาแฝดแต่จริงๆไม่อยากเฉลย ไม่อยากให้รู้ แฝดเลย
ให้คุณให้แฝดร้องเพลงได้ไหมคะ
รีบรีบเฉลยได้ไหมฮะอยากสบาย
ฮะให้แฝดร้องเพลงหน่อยค่ะ
แล้วนี่เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
เลยเทปนึงครับ
เอออีกเทปหนึ่งนะเอ๊ะทำไมเหมือนกันเลย
น่าจะเริ่มพอๆกัน เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
อ๋อนี่ทำเพื่อบริษัทเหรอ
เพื่อบริษัทเลยครับ
เออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกัน เราโอ้โหเรามีใจรักเต็มที่เลยครับ
โอ้โหตั้งใจ ใช่ใช่นะตั้งใจเช็ดน้ำตาเช็ดน้ำตา เนาะแข็งแรงสบายดีเนาะ
ครับผม
นะสนุกไหมสนุกชีวิตนะ
สนุกครับสนุก
สนุกนะได้
เจอคุณเสนาลิงก็ไม่ค่อยมีอะไรพูด
ทีนี้มันก็จะเป็นจุดที่ว่า พอเราเติบโตตรงนี้นะผู้คนจะมาเยอะแยะมากมายเราต้อง balance รักษาน้ำใจดูแลตัวเองดูแลความรู้สึกอะไรต่างๆได้แล้วก็ส่งต่อไปยังคนข้างๆรุ่นน้องที่ อะไรโน้นนี้นั่นต่อไปด้วยใช่ไหมเขาจะมีประสบการณ์สูงเนาะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพร่างกาย ความรู้สึก ไป ได้เลย <laughs> อุตส่าห์มาเยี่ยม นะมีคนมาเยี่ยม
อยากจะมาคุย
นะมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจเราไม่รู้ใครให้กำลังใจใครมาบ่อยๆส่วนใหญ่เจอที่ห้องน้ำจริงๆนะเนี่ยจริงๆ
แต่ก็กล้าๆกลัว ใช่ เจอในห้องน้
ขอบคุณมากครับ
ก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาเพราะกลัวค่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา
ติดป้ายห้ามตลอด
จะมีของกินด้วย
เอามีของกิน
เนอะ
เข้ามาทำไมนะ
เข้าไม่ได้มาติดป้ายห้ามเข้าตลอด
ำไม่
บอกเลย
ไม่ บอกดิ เรา